สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ คุณสมบัติของผู้มุ่งสันตบท ทางของผู้ปรารถนาความสงบ โดยท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ อสาตังสาตรูเปนะ ปิยะรูเปนะ อัปปิยัง ทุกขัง สุขัสสะรูเปนะ ปมัตตมติวัตติ สิ่งที่ไม่น่ายินดีย่อมครอบงำคนประมาท ด้วยรูปลักษณ์ว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารักย่อมครอบงำคนประมาท ด้วยรูปลักษณ์ว่าเป็นสิ่งที่น่ารัก ทุกข์ย่อมครอบงำคนประมาท ด้วยรูปลักษณ์ว่าเป็นสุข ขุททกนิกาย ชาดก เล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งร้อย เรื่อง อสาตรูปชาดก สิบสอง อัปปคัพโภ เป็นผู้ไม่คะนองกาย วาจา มีจิตสงบ เมื่อจิตสงบ กายวาจาก็พลอยสงบไปด้วยตามธรรมชาติ จิตเป็นสิ่งที่สงบยากกว่ากาย วาจา เราจึงสอนเรื่องศีลก่อน ให้กายวาจาสงบ เอาจากข้างนอกมาก่อน แล้วก็ไปสอนเรื่องสมาธิให้จิตสงบ ในทางปฏิบัติถ้าเผื่อยังไม่สามารถทำให้จิตสงบได้ ก็ให้สำรวมกายวาจาไว้ก่อน เหมือนจะขุดต้นไม้ ถ้าเห็นว่าต้นไม้มันใหญ่นัก รากมันลึกนัก ก็ตัดก้านรานกิ่งไว้ก่อน แล้วค่อยตัดลำต้นทีหลัง ก็จะง่ายขึ้น ผมนึกถึงชาดกหนึ่ง ที่พระโพธิสัตว์ไถนาแล้วไปเจอแท่งทองใหญ่มาก จะแบกก็ไม่ไหว หรือแบกมาก็กลัวคนเห็น ท่านฉลาด ค่อยๆเลื่อยเอามาทีละเล็กน้อย เอาไปขายบ้าง เอาไปทำธุระบ้าง แล้วแต่จะทำ ก็อยู่สบายไปทั้งชาติ อะไรที่มันใหญ่โตเกินไปเหลือกำลัง ก็ค่อยๆตัดทอนไปทีละเล็กทีละน้อย พระพุทธเจ้าท่านปรารภพระที่ท่านบ่นว่าสิกขาบทนี่มันเยอะเหลือเกิน รักษาไม่ไหว ไหวกายไหววาจาอะไรไม่ได้ เป็นอาบัติไปหมด พระพุทธเจ้าท่านว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรักษามาก รักษาจิตอย่างเดียวได้ไหม ท่านตอบว่าได้ แล้วก็รักษาจิตอย่างเดียว แล้วท่านก็ได้สำเร็จ พอสำเร็จแล้ว ท่านก็คิดว่าอาจารย์เราตอนที่แนะนำทีแรก มัวแต่แนะนำเรื่องวินัย สิกขาบทนั้น สิกขาบทนี้ ทำอะไรไม่ได้ไปหมดเลย แต่พอพระพุทธเจ้าแนะนำบอกรักษาจิตอย่างเดียว รู้สึกมันเบาสบายดี พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเรื่องทำนองนี้มันเคยมีมาแล้ว ก็เล่าเรื่องบัณฑิตไปเจอทองนี่แหละครับ ถ้าฉลาดก็ค่อยๆแบ่งเอาไปก็ไปได้ การคะนองกายคืออาการที่กายหลุกหลิกลุกลน ไม่อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบททดสอบ คนที่เข้มแข็งกายเขาจะมั่นคง จะนั่งจะเดิน รู้สึกท่าทางมั่นคง แต่ถ้าคนที่จิตใจไม่มั่นคง การนั่งการเดินจะหลุกหลิก นักปราชญ์ท่านให้สังเกตดู บางทีพระคุณเจ้าท่านเรียนหนังสือ นั่งไขว่ห้างกระดิกขาไปด้วย พอกลับกันหมดแล้วผมก็ขอนิมนต์ให้อยู่ต่อ เรียนถามท่านว่าขาท่านเป็นอะไร ท่านบอกว่าปกติ ผมก็ว่าผมเห็นกระดิกอยู่เรื่อย ตั้งแต่วันนั้นมาก็เรียบร้อย ท่านศาสตราจารย์ร้อยตำรวจโทแสงมณวิทูล ท่านกำลังสอนอยู่ เห็นองค์ไหนกระดิกขานี่ ท่านเดินมาดุเลย ท่านจะลุกจากเก้าอี้เลย จะหลับจะอะไรท่านไม่ถือ แต่นั่งกระดิกขานี่ถือมาก ท่านบอกว่าที่ท่านเตือนพระหนุ่มเณรน้อยนี่ ก็เหมือนกับพระพุทธรูป มีฝุ่นก็เอามาเช็ดมาถู มาขัดเพื่อให้ไว้กราบไหว้ แล้วท่านเป็นอาจารย์คนเดียวที่เวลาเข้าสอนจะกราบพระพุทธรูป ในส่วนของฆราวาสก็แล้วแต่บุคคลอาจจะได้เหมือนกัน ถ้าได้โอกาสเหมาะตามสมควร การคะนองวาจาพูดออกไปโดยไม่ระมัดระวังไปบาดใจคนอื่นให้โทษแก่ตัวเอง ที่สำคัญก็คือไม่มีเรื่องจะพูดก็พูด หรือหมดเรื่องจะพูดแล้วก็พูดไม่หยุด ตรงกันข้ามกับคนที่สำรวม ซึ่งจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่ง ถ้าในระดับสูงขึ้นไปการไม่คะนองกาย ก็หมายถึงการไม่ทำทุจริตทางกาย การไม่คะนองวาจาก็หมายถึงการไม่ทำทุจริตทางวาจา ทำให้เป็นคนที่มีกายวาจาเรียบร้อย น่าเคารพ น่านับถือ น่ารัก น่าคบหาสมาคม การพูดหยอกเย้าก็ต้องดูบุคคล ดูกาลเทศะหลายอย่าง ถ้าเจอพระเจอผู้หญิงแล้วบอกว่า โยมหน้าใสเชียววันนี้ อย่างนี้คะนองวาจามากเกินไปทีเดียวไม่เหมาะ คำว่าอัปปคัพภะเป็นศัพท์เฉพาะ แปลว่าไม่คะนองกายวาจา คำนี้เราจะไปแยกแปลไม่ได้ อัปปะ แปลว่าน้อย คัพภะ แปลว่าคัน ถ้าผสมกันจะมีความหมายอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกับคำว่า ซีซั่น คำว่า sea แปลว่าทะเล คำว่า son แปลว่าลูก แต่รวมเป็น ซีซั่นแล้ว แปลว่าฤดูกาล ไม่ได้แปลว่าลูกทะเล สิบสาม กุเลสุอนะนุคิทโธ ไม่ติดพันในตระกูลทั้งหลาย คุณสมบัติข้อนี้ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็เห็นได้ง่าย เพราะท่านสอนไม่ให้คลุกคลีกับตระกูล ไม่ให้ติดพันตระกูล ให้ชักกายชักใจออกห่าง มองเห็นตระกูลเป็นอันตราย เหมือนมองเห็นภูเขาที่โตรกชัน เหมือนบ่อน้ำที่ปากเป็นหล่มเลน ไม่กล้าเข้าไปใกล้ กลัวจะตกลง ประพฤติตนเหมือนดวงจันทร์ให้แสงสว่างแก่โลก แต่ไม่ลงมาคลุกคลีกับโลก จันทูปมาปฏิปทา พระมหากัสสปะได้รับยกย่องมากในเรื่องนี้ และก็มีพระติสสะเถระผู้หนึ่งที่เข้าไปคลุกคลีกับนายช่างแก้วเป็นประจำ และถูกหาว่าไปขโมยแก้วมณีเขาในเรื่องนกกระเรียน จากวันนั้นมาท่านบาดเจ็บแล้ว ท่านก็อธิษฐานใจว่าไม่ยอมเข้าสู่ร่มชายคาของบ้านใด ถ้ายังมีปลีแข้งอยู่ ก็จะเที่ยวบิณฑบาตไปตามประตูบ้าน คือจะไม่เข้าบ้านใคร เพราะว่าประสบภัยพิบัติจากการเข้าสนิทสนมในตระกูล ถ้าเป็นคฤหัสถ์ ถ้าจะทำตัวให้สอดคล้องกับข้อนี้ คือว่าไม่คลุกคลีกับเพื่อนบ้านมากเกินไป แม้ในหมู่ญาติก็ไม่คลุกคลีมากเกินไป เพราะเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกัน บาดหมางกันได้ง่าย มีสุภาษิตที่ว่า มิตรภาพย่อมจืดจางเพราะห่างเหินกันเกินไป หรือเพราะคลุกคลีกันเกินไป หนึ่ง อัจจาภิคณะสังคัคคา คลุกคลีกันมากเกินไป สอง อสโมสรเนนะจะ ห่างเหินกันมากเกินไป คือไม่สโมสรกันเลย สาม อากาเลยาจนายะจะ ขอในการที่ไม่ควรขอ เอเตนะมิตตาพิชชันติ มิตรทั้งหลายย่อมจะจืดจางไปเพราะเหตุนี้ สามข้อนี้เป็นเหตุในการรักษามิตรภาพ คือวางจังหวะให้พอดีพอดี สิบสี่ อนูปวาโท ไม่กล่าวร้าย นะจะขุทธังสมาจเร กินจิเยนะ วินยูปเร อุปวเทยยัง แปลว่า ติเตียนผู้อื่นอย่างไรก็ไม่ควรทำอย่างนั้น วินยูชนติเตียนชนทั้งหลายอื่นได้ด้วยการกระทำอย่างใด ก็ไม่ถึงกระทำกรรมหรือการกระทำอย่างนั้น ผมก็เลยขอรวบเป็นว่า ไม่ทำอย่างที่ตำหนิผู้อื่น และขอรวบเป็นศัพท์ว่า อนูปวาโท ไม่กล่าวร้ายคือแต่งศัพท์ขึ้นใหม่จากการรวบบาลียาวๆ โดยทั่วไปเป็นนิสัยที่ไม่ดีอย่างหนึ่งของคนบางคน หรือโดยมากก็ได้ อาจจะตำหนิผู้อื่นในแบบที่ว่า โทษคนอื่นมองเห็นเป็นภูเขา โทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นขน ตามอุทานธรรมของท่านศาสนโสพล แจ่มจัตตสันโล ถ้าตำหนิผู้อื่นในสิ่งที่ตัวเราหรือตนเองไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร ไม่สู้กระไรนัก ถ้าทำอย่างที่ตำหนิผู้อื่นไว้ก็จะน่าขายหน้า เพราะเขาจะชี้หน้าเอาได้ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ตัวอย่างที่เห็นชัด อย่างคอร์รัปชันในวงราชการก็จะมีวงการทั่วๆไปก็จะมี หรือผู้ใหญ่ในวงการราชการพูดถึงการปราบคอร์รัปชัน สั่งปราบคอร์รัปชัน ถ้าหากว่าผู้ใหญ่เองไม่คดโกงก็ดีแล้ว ก็คงจะเป็นไปได้เรียบร้อยสะดวกดี ถ้าหากผู้สั่งเป็นผู้ทุจริตเสียเอง ก็ไม่รู้จะไปปราบได้อย่างไร หรือเจ้าอาวาสที่เป็นปาราชิก ก็จะเลี้ยงลูกวัดที่เป็นปาราชิกเอาไว้เพื่อเป็นพวกพ้องของตัว ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนหาพวก ตัวอย่างก็คือพระอุปนนท์เทศนาให้คนทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสันโดษ แต่ท่านไปที่วัดไหนเวลาเข้าพรรษา ท่านก็อยากได้ของออกพรรษา ท่านก็ไปวางรองเท้าไว้บ้าง วางร่มไว้บ้าง เพื่อท่านจะมีส่วนด้วย พอออกพรรษาแล้วท่านก็เดินเก็บไปทีละวัด นี่ก็เห็นชัด กล่าวยกย่องความมักน้อยสันโดษ แต่ตัวเองกลับไปทำตรงกันข้าม แต่บางเรื่องก็มีข้อยกเว้น เช่น พระแก่ ท่านหวังดีแก่ลูกศิษย์ ตื่นมาตีสี่ ก็เที่ยวเดินปลุกให้พระหนุ่มเณรน้อยขึ้นมาท่องหนังสือ เสร็จแล้วท่านก็ไปนอนต่อ เพราะท่านแก่แล้ว อย่างนี้ก็ยกเว้นให้ด้วยสุขภาพของท่าน ไม่ควรตำหนิท่าน ในพุทธพจน์มีว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตตนาหิ สุทันเตนะ นาทังลภติทุลพัง ตนที่ฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก ต้องฝึกตนก่อนแล้วฝึกผู้อื่นภายหลัง ก็ไม่เศร้าหมอง อีกบทหนึ่งว่า อัตตทัตถังปรัตเถนะ พหุนาปิ นหาปเย ไม่ควรพร่าประโยชน์ตนเพราะประโยชน์ผู้อื่นแม้มาก รู้ประโยชน์ของตนแล้ว พึงทำประโยชน์ของตนให้บริบูรณ์ พึงขวนขวายในประโยชน์ของตน แต่อันนี้ไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัว เพียงแต่ว่าทำตัวให้ดี แล้วก็ช่วยผู้อื่นให้ดีด้วย คือไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าเผื่อฝึกตนได้แล้วก็จะดียิ่งขึ้น เกี่ยวกับเรื่องวาจาที่ว่าไม่ควรทำอย่างที่ตำหนิผู้อื่น หรือไม่ควรกล่าวร้ายผู้อื่นโดยไม่มีข้อเท็จจริง มีพุทธภาษิตในสังยุตตนิกาย พรหมสังยุตอยู่ตอนหนึ่ง ซึ่งผมเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้สนใจอยู่มาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าคนที่เกิดมาทุกคนมีขวานติดปากมาด้วย สำหรับให้คนพาลผู้ที่ชอบพูดร้าย พูดชั่วๆไว้เชือดเฉือนตนเอง ผู้ใดสรรเสริญคนที่ควรติเตียน หรือติเตียนคนที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้นเรียกว่าเกลี่ยโทษลงด้วยปาก เขาก็จะไม่ได้รับความสุขเพราะโทษนั้น การเสียทรัพย์เพราะแพ้การพนัน สิ้นเนื้อสิ้นตัวก็ยังโทษน้อยกว่า การทำใจให้ประทุษร้ายในพระสุคต การทำใจให้ประทุษร้ายในพระสุคตคือพระพุทธเจ้านี้ มีโทษมากกว่า มีโทษติดตามไปหลายชาติ น่ากลัว บุคคลสี่จำพวก หนึ่ง ยกย่องคนที่ควรยกย่อง ตำหนิคนที่ควรตำหนิ สอง ไม่ยกย่องคนที่ควรยกย่อง ไม่ตำหนิคนที่ควรตำหนิ สาม สรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญ แต่ไม่ติเตียนคนที่ควรติเตียน สี่ ติเตียนคนที่ควรติเตียน แต่ไม่สรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญ พระพุทธเจ้าคุยกับโปตลิยะปริพาชก ปริพาชกก็ตอบว่าคนที่เฉยๆแหละดี คือไม่ติเตียนใคร ไม่สรรเสริญใคร เขาชอบใจคนพวกนี้ เพราะว่าตั้งอยู่ในอุเบกขา พระพุทธเจ้าท่านไม่เห็นด้วย ท่านบอกว่าเรานิยมคนที่ติ คนที่ควรติ สรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญ ตามความเป็นจริง ตามกาลอันควร เพราะว่าตั้งอยู่ในกาลัญญุตา ในสังคมเราบางทีก็พลาด คนไปให้ค่ากับคนที่เฉยๆ ไม่ว่าใคร ว่าท่านดีเหลือเกิน ไม่ว่าใครเลย ทำผิดทำถูกก็ไม่ว่าใครเลย อันนี้มันเป็นคอนเซปต์ที่ผิด เอาหลักพระพุทธเจ้ามาเทียบก็ต้องตำหนิคนที่ควรตำหนิ ยกย่องคนที่ควรยกย่อง พระพุทธเจ้าท่านไม่เฉย ใครควรตำหนิท่านก็ตำหนิ ใครควรยกย่องท่านก็ยกย่อง ถ้าเป็นคนมีสาระเอาจริงเอาจัง ทนต่อคำสอน เขาก็จะอยู่ได้ คือพระพุทธเจ้าท่านทรงต้องการแก่น มีอีกพุทธพจน์ที่ว่า ยะถาวาที ตถาการี ทำอย่างที่พูด พูดอย่างที่ทำ อันนี้ก็ดีครับ ท่านมหาตมะคานธี มีคนไปถามท่านว่า ท่านอยู่ในปัจฉิมวัย ท่านมีคำพูดอะไรสักหน่อยหนึ่งไหม จะฝากเอาไว้สำหรับให้คนรุ่นหลัง ถือเอาเป็นแบบอย่างปฏิบัติตาม ท่านบอกว่าชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ คือคำพูดของข้าพเจ้า หมายความว่าถ้าอยากรู้ว่าข้าพเจ้าจะพูดอะไร ก็ดูชีวิตของข้าพเจ้าก็แล้วกัน แปลว่าทำให้ดู เป็นอยู่ให้เห็นแทนคำพูดของท่าน ในสังคมเราบางคนสอนเก่ง ได้รับยกย่องว่ามีวาทศิลป์ แต่ตัวเองทำตรงข้ามกับที่สอน ถ้าจะตัดสินก็คือว่า ก็ดีแต่สอนได้ แต่ก็แย่ที่ทำไม่ได้ แต่ก็ไม่ทำให้เกิดความประทับใจต่อผู้ที่ถูกสอน สิบห้า เมตตวา มีเมตตา ลองอ่านจากพระไตรปิฎกก็ได้นะครับ ค่อนข้างยาว เดี๋ยวค่อยพูดกันไปทีละตอนก็ได้ พึงมีเมตตาจิตไปในหมู่สัตว์ว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีสุข มีความเกษม มีตนถึงความสุขเถิด สัตว์มีชีวิตทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่ ยังเป็นผู้สะดุ้ง ยังมีตัณหาอยู่ หรือเป็นผู้มั่นคงไม่มีตัณหา คือแผ่เมตตาไปให้หมดเลย ทั้งสัตว์ที่ทั้งยาวหรือสั้นหรือใหญ่ หรือเล็ก ผอมอ้วน ที่เห็นหรือไม่ได้เห็น อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ ที่เกิดแล้วหรือแสวงหาที่เกิดอยู่ ภูตวาสัมภเวสีวา ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข ภูตานี่ในความหมายหนึ่งหมายถึงพระอรหันต์ สัมภเวสีหมายถึงทั้งหมดยกเว้นพระอรหันต์ ตั้งแต่พระอนาคามีลงมายังเป็นสัมภเวสี คือยังมีภพอยู่ สัตว์อื่นไม่พึงข่มเหงสัตว์อื่น ไม่พึงดูหมิ่นอะไรอะไรเขาในที่ใดๆเลย ไม่พึงปรารถนาทุกข์แก่กันและกัน เพราะความกริ้วโกรธและเพราะความคุมแค้น มารดาถนอมบุตรคนเดียวผู้เกิดในตนด้วยชีวิตฉันใด พึงเจริญเมตตาในใจไม่มีประมาณไปในสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น พึงเจริญเมตตามีในใจไม่มีประมาณ มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง พึงเจริญเมตตามีในใจไม่มีประมาณในโลกทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง เป็นธรรมอันไม่คับแค้น ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ผู้เจริญเมตตานั้น ยืนอยู่ก็ดี เดินอยู่ก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี เป็นผู้ปราศจากความง่วง คือยังไม่ง่วงนอนเพียงใด ก็พึงตั้งสติไว้เพียงนั้น ปราชญ์ทั้งหลายเรียกการอยู่นี้ว่าพรหมวิหาร ในพระศาสนานี้ผู้มีเมตตาไม่เข้าถึงทิฏฐิ คือสักยทิฏฐิ เป็นผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยทัศนะ หรือสัมมาทิฏฐิ ในโสดาปัตติมรรคนำความหมกมุ่นในกามทั้งหลายออกไปได้ ก็ย่อมไม่เข้าถึงการนอนในครรภ์อีกโดยแท้ นี่คือข้อความทั้งหมดเกี่ยวกับเมตตา การแผ่เมตตาเราแผ่ให้ตัวเองก่อน อะหังสุขิโตโหมิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด เราแผ่ให้ตัวเองก่อน เพื่อเป็นพยานว่าเรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น ดังนั้นการแผ่เมตตาก็เริ่มที่ตัวเองก่อน แล้วก็ขยายวงกว้างออกไป ลำดับต่อไปก็เป็นผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็ไปถึงคนที่เฉยๆ คนที่พอใจ คนที่เป็นศัตรู ไม่ใช่แผ่ให้ศัตรูก่อน เพราะมันไปยาก ต้องจิตใจอ่อนโยนนุ่มนวลมากแล้ว ถึงกระนั้นก็ยังไม่ค่อยจะไป ท่านจึงแนะนำว่าถ้าเผื่อให้แผ่ให้ศัตรูแล้ว เมตตามันไม่ไป ก็ต้องคิดอย่างนี้อย่างนี้ มีสี่ห้าวิธี กรุณานี่ก็แปลก อาจจะเป็นทฤษฎีหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านให้แผ่ไปให้คนที่ลำบากยากเข็นก่อน ถ้าไม่มีคนที่ลำบากยากเข็น ก็แผ่ไปให้คนชั่ว ท่านบอกว่า คนชั่วนี่หาความสุขได้ยาก ฉะนั้นแผ่กรุณาไปให้คนชั่ว ณหิตัง สุลพังโหติ สุขัง ทุกขตการินา คนที่ทำชั่วหาความสุขได้ยาก แม้มีอาการเสมือนหนึ่งว่าจะมีความสุข แต่ที่แท้เขาไม่มีความสุข คนที่มีความสุขแล้ว ถ้าเผื่อเมื่อไหร่เขาลำบาก เราก็แผ่กรุณาให้ไป เพราะกรุณามันเป็นการนำทุกข์ออก เมตตาเป็นการนำสุขเข้าไปให้ ที่เรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั่นเอง ผมก็ขอจบทางสู่สันตบท ทางแห่งความสงบสันติ ลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี และนั่นคือเนื้อหาจากหนังสือคุณสมบัติของผู้มุ่งสันตบท ทางของผู้ปรารถนาความสงบ ผลงานอันล้ำค่าของอาจารย์วศินอินทสระ ที่ชีตั้งใจนำมาอ่านให้ทุกท่านฟังในวันนี้นะคะ อย่างที่หลายท่านทราบแล้วว่าเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ท่านอาจารย์วศินได้ถึงแก่กรรมลงอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงคุณงามความดีและคำสอนที่ประเมินค่าไม่ได้ สำหรับชีแล้วท่านอาจารย์เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เกิดช่องอ่านให้ฟัง by She นี้ขึ้นมา ด้วยความที่ท่านมีวิธีถ่ายทอดธรรมะที่เข้าใจง่าย นุ่มนวล ชวนติดตาม ไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะหรือธรรมนิยายที่อ่านแล้วก็อยากอ่านซ้ำอีกเรื่อยๆ เพราะแฝงข้อคิดไว้ในทุกบททุกตอน ทำให้ชีอยากส่งต่อธรรมะของพระพุทธเจ้าผ่านเสียงอ่านนี้ตามรอยของท่านค่ะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระคุณและเผยแผ่เกียรติคุณของท่านอาจารย์ ในวิดีโอคลิปต่อไป ชีจะนำหนังสือเรื่องอัตตชีวประวัติอาจารย์วศินอินทสระ ซึ่งเป็นประวัติที่ท่านเขียนด้วยตัวท่านเองมาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ เราจะได้เห็นเส้นทางชีวิตและแง่คิดอันงดงามของท่านไปพร้อมๆกัน หากคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาธรรมะแบบนี้ฝากกดติดตามและร่วมอนุโมทนาบุญในการเผยแผ่ธรรมะครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ